ครับ ก็แถวนี้ก็จะมีด่านเห็ดโคนครับ ก็หลายๆ ครั้งก็มาเอาแถวนี้แหละครับ แต่วันนี้บ่ฮู้จะใดครับ บ่ค่อยมีครับ นี่ก็บ่ออกครับ ด่านนี้คงจะย้ายไปแล้วครับ ก็ถ้าเมินเข้ามาเขาก็มาเก็บมันเข้า เขาก็ย้ายมันครับ ก็เห็ดครับ ย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ ไปออกที่อื่นตัน บรรยากาศในห้วยก็ประมาณนี้ครับ อากาศเย็นๆ ครับ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ก็ตอนเจ๊าก็เย็นๆ อยู่ครับ ครับ ตอนกลางวันก็อากาศก็จะฮ้อนหน่อยครับ แต่พอมาลงตี้ห้วยนี่ก็จะเย็นสบายดีครับ แต่ถ้าขึ้นไปทางบนก็ฮ้อนเหมือนเดิมครับ ยิ่งป่าแดดซ้ำยิ่งฮ้อนใหญ่ครับ แดดจัดเหมือนกันครับ บ่เหมือนสมัยก่อนครับ สมัยก่อนนี่ก็ ถึงอยู่ป่าแดดก็คงบ่ฮ้อนเกินไปครับ แต่เดี๋ยวนี้มันอากาศมันแปรปรวน มันเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ่ครับ ก็แดดฮ้อนเหมือนกับหน้าเดือนเมษาพฤษภานั่นนะครับ แต่ถ้ามาอยู่ฮ่มนี่ก็จะเย็นๆ อยู่ครับ ยิ่งอยู่ในห้วยนี่ก็ยิ่งเย็นครับ สวัสดีครับ นี่ก็จะมาพักข้างลำธารนี่ครับ ก็จะมาทำกินที่นี่ครับ ก็ตะกี้ก็ไปหาของกินมาก็ได้อย่างละน้อยครับ ก็ได้หน่อมานิดหน่อย แล้วก็ได้เห็ดโคนมาหน่อยครับ ความจริงก็มันก็ออกนักอยู่ครับ แต่ว่ามีคนขุดไปก่อนแล้วครับ ก็เลย ผิดหวังเลยครับ วันนี้มาสายเกินไปครับ มาจ้าเกินไปครับ ก็พอจะได้กินครับ วันนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงแล้วครับ ก็คงจะมาทำกับข้าวกับปลากินนี่ครับ ก็มีหน่อไม้ครับ แล้วก็เห็ดโคนนิดหน่อยครับ ก็จะมาแกงด้วยกันครับ ครับ วันนี้ก็คงจะมาพักไว้ที่นี่ก่อนครับ ก็ไปหากินมาทั่วแล้วครับ ก็ตอนขึ้นมาก็ไม่ได้ถ่ายทำครับ ก็หลังมาถ่ายทำที่นี่ครับ ครับ เดี๋ยวจะไปแกงหน่อกันครับ ครับ ก็เมินแล้วครับ ได้ทำแกงหน่อครับ ก็หน่อตอนแลงๆก็บ่ค่อยใหญ่ครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ เป็นหน่อทั้งปลายมันครับ ก็พอจะได้กินอยู่ครับ หางบ่ค่อยใหญ่เท่าใดครับ พอออกแล้งแล้วครับ ก็บ่ค่อยใหญ่นะครับหน่อ เห็ดบานนะครับ เห็ดโคนมันบานนะครับ เครื่องปรุงก็ ตำน้ำพริกมาจากบ้านแล้วครับ ผสมเรียบร้อยแล้วครับ ครับ มาพักวันนี้ก็อาศัยบรรยากาศดีครับ ใกล้กับธารน้ำไหลนะครับ น้ำก็บ่ค่อยไหลนักเท่าใดครับ เพราะว่าฝนได้ทิ้งช่วงมาหลายวันแล้วครับ อากาศเย็นสบายดีครับ ในห้วยนี่ครับ ในห้วยในธารนี่ครับ ห้วยเส้นนี้ก็ ต่อจากห้วยน้ำรินมาครับ ก็มาบรรจบกันที่นี่ครับ ก็เป็นเส้นเดียวกันครับ ขึ้นไปทางบนก็จะเป็นห้วยน้ำรินครับ ประมาณสัก 500 เมตรครับ ก็ถึง ห้วยน้ำรินครับ ก็นี่สายน้ำสายเดียวกันครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็จะรอแก๋งหน่อสุกก่อนครับ ก็ช่วงว่างๆ นี่ก็จะมาเล่าเรื่องตี้ประสบการณ์มาครับ ก็หลายปี๋มาแล้วครับ ตอนนั้นก็ได้มาหากิ๋นเหมือนกั๋นครับ ไปลงไปห้วยถ้ำครับ แต่ว่าเหยี่ยวเพลินไปหน่อยครับ ก็กว่าจะขึ้นมาบนได้ก็จะ 5 โมงครับ เพราะว่าตอนนั้นก็หน้าหนาวด้วยครับ 5 โมงก็จะลู่จะค่ำๆ นะครับ ก็พอขึ้นมาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนนะครับ ก็เหมือนคนต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ซางเหมือนกั๋นครับ ก็ไม้ซางก็ไหว ไหว ไหวเหมือนกับสัตว์หรือคนนะครับ ไต่ขึ้นไปครับ ก็บ่ได้ยินเสียงปากเสียงหยังเลยครับ ก็ค่อยเดินขึ้นไปใก้ๆ ไปผ่อครับ ก็ห่างกั๋นประมาณสัก 50 เมตรนะครับ ก็เตียวย่องไปย่องไปก็บ่หันครับ แต่ว่าหันแต่ต้นไม้ซางมันดิ้นครับ เหมือนดิ้นไปดิ้นมาเหมือนกับ เหมือนสัตว์หรือคนนี่ไต่ไปไปไปมาครับ แต่พอนั่งผ่อสักกำ เซาะหาตี้หลบครับ ตี้หลบผ่อว่าจะเป๋นสัตว์หรือคน ก็เหมือนเขาก็เหมือนกับตกลงมาครับ เหมือนกับไม้ซางจะหักลงมาครับ ก็เสียงหักลงมาก็ลง เสียงลงแล้วลุ่มดังตุ๊บเลยครับ ก็เข้าใจ๋ว่าคงจะเป๋นคนขึ้น คงจะตก ก็ว่าจะไปจ้วยเหลือครับ ถ้าเป๋นคนตกก็คงจะมีบาดเจ็บ คงจะไปจ้วยเหลือครับ แต่ไปก็บ่หันใผครับ แต่สักกำนึ่งก็เหมือนกับรากไม้ครับ เหมือนกิ่งไม้ซางตี้มันเขาปัดออกกิ่งนะครับ แต่มันจะเป๋นป๋ายไม้ซางครับ เหมือนกับคนหรือสัตว์นะครับ ก็ไปป้านไปเล่า เสียงดังเล่า เล่า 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 แล้วก็ไปประมาณสัก 20 เมตรนะครับ ก็มันก็หลุดครับ หลุดตัดตี้ตอไม้ซางตี้เขาฟันแล้วครับ ก็ไปหลุดไปก้างนะครับ ก็ตอนนั้นก็ผ่อหาหยังบ่หันครับ ก็ตกใจ๋ครับ ก็ขนคิงลุกเหมือนกั๋นครับ ก็กั๋ว ก็กั๋วครับ ยอมฮับว่ากั๋วอยู่ครับ เพราะมันจะค่ำแล้วครับ บ่ฮู้ว่าสัตว์หรือคนครับ ก็ผ่อนี่ก็หันดำๆ ครับ แวบเดียวครับ แวบเดียวครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป๋นสัตว์หรือคนหรืออะหยังนี่ครับ ก็ยังมานอนกึ๊ดในบ้านก็บ่ฮู้ว่าเป๋นอะหยังนะครับ ก็เปื้อไปบ้านก็มานอนกึ๊ด เอ๊ะ มันเป๋นสัตว์หรือคน หรือว่าคนหรือ ถ้าคนก็ต้องมีเสียงปากครับ เหมือนกับหมีนะครับ คงจะเป๋นหมีหรือหยังนะครับ ก็ยังบ่เข้าใจ๋เหมือนกั๋นว่าเป๋นอะหยังครับ มันพิสูจน์ยังบ่ได้ครับ ก็แหมวันนึ่งก็ พอตกแหมวันก็มาตี้เก่าครับ ก็มาใจ๋เปิ้นครับ มาเยี่ยมผ่อครับ ว่ามันเป๋นอะหยังแต๊ครับ ก็มาก็บ่หันมีหยังครับ ก็ป๋ายไม้ซางตี้ว่าฮอยสัตว์ลากไปก็บ่มีครับ บ่หันมีเลยครับ นี่ก็มาแปลกใจ๋ตึงวันนี้ ทุกวันนี้ครับ ก็บ่ฮู้เป๋นหยังแต๊ครับ ก็แหม ได้แหม 2-3 วันก็ ต๋อนนั้นก็ฝนก็โปรยมาเบาๆ ครับ ก็เดินทางไปตางดอยล้านครับ ต๋อนกลับบ้านก็ฝนก็ตก ก็เสียงมันคนจ่มอึมหม่ำอึมหม่ำ ก็คงจะหูฝาดครับต๋อนนั้นครับ คงจะหูจะอื้อไปหรือจะใดครับ แต่พอมาเถิงตี้เลยดอยล้านมาหน่อยก็ยินเสียงแหมครับ แหม <coughs> เหมือนกับคนจุกั๋นแบบหลอกกั๋นครับ <coughs> ยินครับ ก็ลุงหนานก็นึกว่าเปื้อนคงจะมาแอ่วป่าแล้วมาปะกั๋นครับ ก็ไหว้ยิ้มๆ เท่านั้นครับ หันหลังยิ้มครับ แต่บ่มีหยังครับ ก็แปลกนะครับ ก็บ่ฮู้มันจะเป๋นเรื่องลึกลับหรือจะใดครับ ก็ยังพิสูจน์บ่ได้ทุกวันนี้ครับ ก็มาเล่าหื้อคนตางบ้านฟัง ก็เปิ้นฝูงกั๋นก็ว่า ไม้สีกั๋นเขาบ่ใจ้แล้วครับ มันเหมือนกับแอมแล้วก็เหมือนกับทำหื้อสะดุ้งนี่ครับ แต่ต่อจากนั้นมันก็บ่ค่อยปะหยังครับ พอทุกวันนี้ก็มาแอ่วป่าก็สบายๆ ครับ เพราะว่าบ่ค่อยปะกั๋น ก็ต๋อนนั้นมานอนก็กับเปื้อนก็มีเล็กๆ น้อยๆ ครับ มันเรื่องพิสูจน์บ่ได้ครับ เรื่องนี้ครับ ก็บ่ฮู้เป๋นจะใดครับ ครับ ต๋อนนี้ก็คงจะ หน่อไม้คงจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาออกไว้ก็พักหื้อมันเย็นๆ สักหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้ลืมเอาถ้วยมาครับ ก็มันเป๋นพลาสติกนะครับ คงจะปล่อยหื้อมันเย็นครับ ก็ปล่อยหื้อมันเย็นสักหน่อยก็ค่อยใส่ครับ เพราะมันเป๋นพลาสติกครับ ครับ ต๋อนนี้ก็แก๋งหน่อก็พอจะเย็นพอสมควรครับ แต่ว่าเถิงบ่คันเย็นล้ำครับ ก็อุ่นๆ ดีครับ ก็จะถอกใส่พลาสติกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้กิ๋นข้าวกิ๋นป๋าอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ คงจะได้นั่งพักนี่สักบึดครับ ก็รู้สึกว่า แข้งขาก็รู้สึกว่าจะอ่อนๆ เหนื่อยๆ ครับ เพราะว่าขึ้นดอยมาหลายม่อนแล้วครับ ครับ เดี๋ยวหลังจากพักสักกำคงจะได้ไปหากิ๋นตังปุ้นนะครับ ตังใก้ๆ บ้านๆ ครับ ใก้ๆ กับไฮ่ครับ บนไฮ่บนสวนนะครับ ก็ขึ้นดอยตังบนนี่ก็คงจะบ่ไปแล้วครับ ก็ได้ขึ้นอ้อมบนนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาหาห้วยนี่ก็ เดี๋ยวถ้าจะไปก็ไปตังลงลุ่มนี่ครับ ก็นั่นก็คงจะได้กลับบ้านตอนแลงๆ นั่นครับ พอกลับช่วงนี้ก็เจ๊าๆ ก็อากาศยังฮ้อนอยู่ครับ ครับ คงจะได้พักสักกำ